สวัสดีจ้าทุกคน มาหาทุกคนแล้วพบกับช่อง โอโน Channel Life in Norway สาวโคราชจ้าสวัสดีทุกคนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พากันมาฉีดไอ้วัชพืชที่งัวมันไม่กินนะจ๊ะ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อน แต่มันก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกไม่ตก เป็นยังไงบ้างทุกคน ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันดีๆเด้อ พี่น้องเอ้ยโควิดเนาะ ตอนนี้กลับไทยคิดถึงบ้าน อยากกลับเมืองไทยก็ยังไม่ได้กลับ ดูข่าวทางเมืองไทยแล้วก็ โอ้ย เป็นห่วงทุกคนเด้อจ้า ดูแลตัวเองกันดีๆ เนี่ย ต้นอันนี้แหละ เนี่ย ที่งัวมันไม่กิน ก็เลยต้องมาฉีด ฉีดยา แต่ว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี่ก็พากันขุด ขุดออก แต่ว่ามันอยู่อีกฝั่งนึง พอมาฝั่งนี้ก็เลยเออ ลอง ลองฉีดดูเนาะ แต่ดอกมันสวยนะน่ะ เพื่อนๆดูดอกมันสวยเนาะ เนี่ย มีหนามดาเด้ คล้ายๆไอ้ต้นอะไรนะ ดอกลำโพงบ้านเองเนาะ ที่มันเป็นดอกอย่างนี้น่ะ อืม อย่า <laughs> ลุง <laughs> ฉีด อ๋อ แล้วนี่ อันนี้ต้นอันนี้ ต้นอันนี้ไม่รู้ต้นอะไร นี่ไม่ได้ฉีดดอกนะ แต่ว่ามันแก่แล้วมันก็กระเฉา เนี่ยหมดอายุมันแล้ว แก่แล้วมันกระเฉาตาย งัวมันก็ไม่กิน ต้นอันนี้ฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้ว ดูหญ้า ดอกหญ้าแก่เหลือง ตรงนี้หญ้าไม่มี เพราะว่าตอนนั้นปล่อยงัวออกมาตรงนี้มากินหญ้าตรงนี้อยู่สองสามอาทิตย์ คราวนี้ก็เลยเอาไปไว้อีกด้านหนึ่ง เอางัวไปอีกฝั่งหนึ่ง อย่าพี่น้องเอ้ยมาอยู่เมืองนอกก็มาเป็นเด็กเลี้ยงงัวเด้ฉันน่ะ อืม แต่ว่าอยู่ไหนก็ ทำงานเหมือนกันแหละเนาะ แต่ก็ยังดีมาอยู่ใน ฟาร์มไม่ต้องเข้าไปในเมือง อืม ถ่ายกล้องก็ยังไม่เป็นเด้อจ้า ขอโทษขออภัยดาเด้อส่ายไปส่ายมา มือใหม่หัดทำ YouTube จ้าเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ฝาก เป็นกำลังใจ ซับตะไคร้ให้ฉันดึงเด้อจ้า มือใหม่หัดทำ พอจึงคลายเหงาดึง คิดถึงทุกคนเด้อจ้า ฝั่งไทยฝั่งยุโรปฝั่งไหนทุกทุกทุกประเทศนั่นแหละ ดูแลตัวเองกันดีๆเด้อจ้า แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า